สถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะ
ครับ
ล่าสุดนะคะก็มีประชาชนที่ลี้ภัยเข้ามาในพื้นที่ของสถานที่ปลอดภัยชั่วคราวในแม่สอดที่มีอยู่2แห่งกว่า 2,800 คนแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพตั้งแต่เมื่อคืนวันที่เกิดเหตุนะที่มีการยิงปะทะกันต่อเนื่องเลยค่ะชายแดนไทยเมียนมาเมื่อวานเนี่ยทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยมีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาก็ปะทะกันอย่างต่อเนื่องซึ่งอยู่ภายในพื้นที่ทำการด่านพรมแดนถาวรเมียวดีแห่งที่2อำเภอเมียวดีที่เมียนมาค่ะมันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่2อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่ล่าสุดนะคะ
ครับ
ทหารฝ่ายต่อต้านสามารถเข้ายึดพื้นที่ด่านพรมแดนถาวรเมียวดีแห่งที่2ได้แล้วบางส่วนค่ะนี่คือความคืบหน้าที่หลังจากมีการเริ่มยิงปะทะกันค่ะ
อืม
เหตุการณ์นี้มีรายงานว่ามีคนได้รับบาดเจ็บจากพื้นที่ปะทะหลายคนมีส่วนใหญ่เนี่ยถูกยิงมีบางคนถูกสะเก็ดระเบิดตามร่างกายนี่ดูภาพนี้เห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันเนี่ยนะคะ
โอ้ครับ
คือก็คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ต้องได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นตลอดเวลามันก็นอนกันไม่หลับนะออกมากันรอคอยความช่วยเหลือนอกจากนี้มีบางส่วนถูกลำเลียงข้ามฝั่งมาในพื้นที่อำเภอแม่สอดมาขอรักษาตัวแบบฉุกเฉินกลางดึกเลยค่ะ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลแม่สอดก็ต้องระดมทีมแพทย์ระดมรถกู้ชีพไปรับคนได้รับบาดเจ็บซึ่งก็กระจายไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วอำเภอแม่สอดเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงผู้สูงอายุก็นั่งรอคอยความหวังการช่วยเหลือกันอยู่ก็เป็นการช่วยเหลือนะคะตามหลักมนุษยธรรมเบื้องต้นซึ่งทหารไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับฝ่ายความมั่นคงของอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากก็ได้มีการส่งกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดและทหารนะครับเข้าไปประจำการรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่ชั่วคราว2แห่งนะครับซึ่งจัดให้เป็นพื้นที่รองรับผู้ที่หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่เข้ามาพักอาศัยชั่วคราวขณะนี้มียอดผู้หนีภัยความไม่สงบนะครับที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยยอดรวมทั้งสิ้น 2,809 คนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นในภาพเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเล็กและคนชรานะครับซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงของอำเภอแม่สอดก็ได้มีการดูแลชาวเมียนมาทุกคนเป็นอย่างดีขณะที่ไปดูบรรยากาศด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่1หน่อยเช้าวันนี้ก็ยังคงเปิดตามปกตินะครับแต่ว่าบรรยากาศเนี่ย เป็นไปด้วยความเงียบเหงาครับเนื่องจากทั้งคนไทยและคนเมียนมาในจังหวัดเมียวดีเนี่ยต่างก็แห่หนีข้ามด่านพรมแดนแม่สอดมาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับส่วนที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่2ด้านฝั่งไทยเนี่ยก็ยังคงเปิดตามปกติแต่ว่าภาพที่เราเห็นนี่นะฮะพนักงานขับรถขนส่งนับร้อยคันเนี่ยนะต่างจอดรถเต็มลานนะครับเนื่องจากไม่กล้าข้ามพรมแดนไปเพราะหวั่นเรื่องของความปลอดภัยคือถ้าดูมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าปกตินะฮะในพื้นที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดเนี่ยมันจะมีมูลค่าการค้าการขายเนี่ยระหว่าง2ประเทศทั้งฝั่งไทยทางฝั่งเมียวดีเนี่ย ดูนะเมื่อตอนปีที่แล้วนะคุณแน่คุณผู้ชม
ค่ะ
มูลค่าการค้าขายเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมูลค่ารวมเบ็ดเสร็จนะ 220,000 ล้านอ่ะ แต่ว่าตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามูลค่าเนี่ยมันหายไปประมาณ 130,000 ล้านเหลือประมาณ 86,000 กว่าล้านสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนของเมียวดีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทำให้มันการค้าการขายเนี่ยมันต้องหยุดชะงักไปแล้วตอนนี้เนี่ยความรุนแรงเนี่ยมันมีท่าทีว่ามันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมันก็น่าจะส่งผลให้เกิดความเสียหายที่มากขึ้นตามมาอย่างประเมินค่าไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้เรื่องของการค้าการลงทุน